สนับสนุนพี่น้องบ้านเฮาจักหน่อยครับ
มันก็ซ้ำๆกันนะครับ แม่นได้ นั่นแล้ว
ตอนนี้เขาปลูกเสตานี่
บ้านนี้ครับ
ปลูกอยู่ในบ้านนี่บ่
แม่นเขาไปปลูกทางอื่นพุ่นละ
อ๋อแล้วบักโม่ครับบักโม่ล่ะ
บักโมก็อยู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อ
บ้านนี่ล่ะไปปลูกคำแดงนี่ล่ะ
อ๋อนะครับ นี่เป็นผลผลิตของพี่น้องบ้านคำแดงนะครับ
20 บาทเลย
<laughs>
จะรับคน
แต่ว่าหมายถึงว่าเพิ่นปลูก อยู่หม่องอื่นคือ ปลูกพืชพวกนี้พวกนั้นต้องย้ายฤดู คันซั้นมันจะมีเชื้อโรคนะครับ
เก็บมานี่บ่ มันสุก มันกินได้เลยครับ
อืม
กินได้เลย
ถุงละจักโลตานี่
10 โลครับ
อ๋อโลละจักบาทครับ
พันเป็นโลนั่นตัวใหญ่นี่โล40
อ่า
3 โล 100
แต่เขาขายเป็นถุงหรือขายเป็นหยัง
ขายเป็นถุงขายเป็นโลก็ขายแล้วแต่ผู้ซื้อ
อ๋อ ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงเท่าไหร่
อันนี้350
อ๋อ
อันนี้300ครับ
อ๋อ 350 300เอากี่ถุง
ถุงหนึ่งว่าตาผู้รถให้ถุงเดียว
บ่
ว่าแต่เท่าไหร่กัน ตามกัน
เนี่ย
นี่ครับ
20 บาทจำกัน
ผลผลิต บ้านคำแดง ก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอซ้ำมาเปิด อันนี้รถให้เพิ่น
แต่แม่นอยู่ตาจะสู้คนแล้วลูกก็ได้หันละ นั่นละมองตาได้อะไร10 บาท 20 บาทนี่ละ
ถ้าจะซื้อไปฝากหมู่หมู่สิบ่ให้มันสิบ่ให้เพราะว่าเอามาให้มันสร้างเวียกอีก เลี้ยงรุ่นนะ
เขาบอกต้องเอาไป
10 บาท
เอา รถให้เพิ่นจักบาทตา
ลดถึง20 บาทครับ
โอ้ครับเป็นถุงละ300
330
อ๋อครับครับครับเอาขอบคุณคุณตาอะไรครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับผู้ใดมีโอกาสผ่านมาแถว อยู่ในเขตบ้านหยังนี่
คำแดงครับ
บ้านคำแดงเนาะ
ไม่
บ้านคำแดงสิอยู่รอยต่อระหว่าง
บ้านเชือกครับ
บ้านเดิดบ้านเชือกครับบ้าน
ครับคำแดงครับ
อ๋อครับเนาะครับรอยต่อ ยโสธร
จากนา
ยโสธรร้อยเอ็ดเนาะ รอยต่อยโสธรร้อยเอ็ดเนาะ
แม่น
คำแดงอยู่ยโสธรบ่ โอ้ครับเนาะนะครับผู้ใดมีโอกาสผ่านมาทางนี้ แวะมาสนับสนุนนะครับ อยู่นี่นอกจากสิขายนี่แหละครับ ขายบักโม่ขายยังหละบ้านเฮา
ขายครับตะลุ
แม่นครับขายแค่ตะลุขายบักโม่ครับ นี่ บ้านคำแดงนี่ครับ ไป เดินทางกันต่อเลย ฮะ ผู้ใดมีโอกาสผ่านแถวบ้านเชือก บ้านคำแดงนะครับก็แวะสนับสนุนอย่างที่บอกนะครับ คุณตาเพิ่นว่าเป็นผลผลิตของพี่น้องชาวบ้านคำแดงเบิดนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเพิ่นไปปลูก อยู่หม่องอื่นแน่ก็มีปลูกอยู่นี่ก็มีเพราะว่า เห็นว่าปลูกพืชประเภทนี้บ่ว่าสิเป็นแตงโมหรือว่าแคนตาลูปนี่ ถ้าปลูกซ้ำหม่องเก่าดูๆมันจะเป็นโรคเป็นหยังนะครับคุณว่า นี่ครับมีเบิร์ดนะครับนี่แถวนี้ เชิญนะครับใครมีโอกาสมาใส่บริการมาซื้อ มาสนับสนุน
แกว่าแกรับ
สินค้าเกษตรกรบ้านเฮานะครับ สวัสดีครับ